เดี๋ยวคณะกรรมการเราจะขึ้นไปชิมที่
อ้าวแจกทางมาเนี่ย เฮียนี่หัวกันว่ากัน
ลาวกับแก้มไปว่างนะ
รพสตปิดเลยนะครับเด้อ
จัดจานให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคณะกรรมการจะขึ้นไปชิมบนเวทีนะคะ
ครับผมนะครับ ช่วงนี้ก็มีเวลาได้แต่งหน้า แต่งหน้าอาหารนะครับ มันเป็นแต่งหน้าเจ้าของนะครับ ได้แต่งหน้าอาหารนะครับ ให้ดูสีสันสวยงาม น่ารับประทานนะครับ สุดยอดนะครับ แต่ละหมู่ เมื่อกี้ผมเอาใจซอยทุกหมู่นั่นล่ะ อยากเต้นก็อยากเต้นนำ
เดี๋ยวคณะกรรมการจะขึ้นไปชิมอาหารบนเวทีนะคะ รบกวนจัดจานให้เรียบร้อยนะคะ
กรรมการครับ หมู่สี่บอกว่า
อันนั้นเอาตั้งขึ้น
หมู่สี่บอกว่า
ดอกไม้ตั้งขึ้น
ที่กรรมการจะขึ้นไปค่ะ
พร้อมครับ เมื่อกี้หมู่สี่เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกให้ฝากบอกกรรมการเนี่ย อันตำบักหุ่งเพิ่น กรรมการบ่เป็นไตก็เป็นตับด้วยครับ